มันได้รื้อแผ่นนี่นะเห็นบ่นะรื้อแผ่นแล้วก็เอาแผ่นพับมันเข้าไปทางในไง เห็นบ่นี่แผ่นนี่รื้อเอาหมดนี่ อันนี้ลิฟต์คานล่าง คานล่างนะครับตัวนี้ อันนี้สีฟ้าสีน้ำเงิน อันนี้เครื่องทอง ฮะ นี่ครับตัวนี้เนี่ย ตัวนี้คานล่างสีเทา อันนี้คานล่างสีเทา อันนี้คานบน อันนี้คานบน คานบนสีเทา อันนั้นสีน้ำเงิน ดูนะครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะเตี้ยกว่าสีเทานะ สีเทามันจะสูงกว่านะ ดูนะ อันนี้เครื่องตั้งศูนย์นะครับ ตัวนี้จัดห้องโชว์รูมนะครับนี่ ใครสนใจตัวไหนนะครับ แวะเชิญชมมาได้นะครับ ดอนเมืองนะครับ โอ้ ปากเกร็ด ปากเกร็ด แถวปากเกร็ดนะครับ ที่ไหน รั้วเขายังไม่ได้ทำ
เขาซื้อที่มาหมดไปครับ ซื้อแนวมาสี่ไป
ฮะ ตุ๊ 83 ไม่มี
เออหรือว่าไปเอาเยอะ
ที่แรกเขาว่าจะเอาเข้ามาไง ตู้มันยังเขาไม่เข้าเลยตอนนี้นะ เครื่องถอดหลากหลายรูปแบบ
แล้วก็จะมาก่อนเลย
ประชุม
อ๋อไม่ต้องประชุมนะหรือว่า
ประชุมเซลล์ไง
ไม่ต้องประชุมอ๋อ
ยกนิ้ว
ไม่ได้ไปอยู่ เฮียแน่นอน
เอาไหมเอาไหม
อะไรอ่ะ
โอเค ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ เซลล์ผมนะ
แล้วก็เซอร์วิสวัดหานะครับ